เน่ อะไรที่ไม่ไหวเราก็ถอยออกมาก่อน เพื่อรักษาใจเรานะ สรรเสริญนักข่าวมือถือ ไม่รู้เลยว่าเพราะอะไรมันเรื่องอะไร แต่แต่แต่เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปนะ คนที่รักและรอยยิ้มให้เธอยังมีอีกเยอะแยะมากมายอะตอมจะอยู่ข้างหลังหนูเสมอ หันกลับมาเมื่อไหร่ก็เจอ เราอะเอ็นดูทั้งชื่นชม ทั้งสองคนเป็นแรงบันดาลใจให้เราไม่อยากให้ทั้งคู่เจ็บจากเรื่องนี้เลย หรือจากแฟนคลับทั้งสองฝ่าย ถ้าเป็นไปได้จริงๆอะเราก็ยังจะหวังเล็กๆ ให้น้องๆเปิดใจเคลียร์ใจ ให้อภัยกันกลับมารักกันเหมือนเดิม แต่แต่แต่พวกเราก็เข้าใจ เป็นแค่คนนอกไม่มีสิทธิ์หลังๆก็ยอมรับไม่ได้ติดตามน้องๆทั้งสองคนเท่าไหร่ ในฐานะของศิลปิน แต่ชื่นชมทั้งคู่ในฐานะคนหนุ่มสาวหัวใจนักสู้ และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา หวังว่าจะเคลียร์ใจกันจับมือกัน ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตาม อย่าให้ก้าวข้ามทุกอย่างไปได้ ส่วนเน่นะ ถ้าอยากร้องไห้ร้องเลย แล้วก็อย่าลืมว่าเน่ไม่เคยจะโดดเดี่ยว ยังมีอะตอมพร้อมโอบกอดเน่ไว้เสมอ พรนับล้านที่ขอได้ ก็ยังอยากขอให้พรนับพัน มีความสุขเสมอ สรรเสริญนักข่าวมือถือ